โอเคก็กราบสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักที่อยู่เป็นประจำที่ช่อง Mark AP และใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ยินดีต้อนรับเช่นเดียวกันนะครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเลยก็กลับมาเจออีกแล้วนะครับผมคือเมื่อวานเนี่ยผมลืมบอกไปนะครับผมว่าเจ้าตัวท่าเปิดตัวมันก็จะมาแล้วนะครับผมแล้วก็ในส่วนของและใครที่กำลังหาเว็บเติมเกมที่เติมถูกเติมไวขั้นเทพต้องนี่เลยนะครับเทพพับมีโค้ดส่วนลดให้เก็บทุกเที่ยงวันและ1ทุ่มกรอก UID เลือกเพชรที่จะเติมมีโค้ดให้เลือกใช้ตอนเติมได้เลยอย่าลืมเช็ค UID ด้วยเติมปุ๊บเข้าปั๊บไวมากๆและตอนนี้ยังมีระบบแจ้งปัญหาแบบใหม่เลือกหัวเรื่องปัญหาที่เจอกรอกรายละเอียดใส่เบอร์จะมีแอดมินโทรมาให้ความช่วยเหลือด้วยเติมถูกเติมไวบริการดีต้องเทพพับลิงก์อยู่ในคำอธิบายเลย เจ้าตัว จะมีการ nerf ด้วยนะครับผม nerf ตัวที่มีการอัปเดตมาด้วยนั่นเองนะครับผมมีอะไรบ้างก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมที่ถามกันเข้ามาก็จะเป็นในส่วนของเจ้าตัว Sky Drive อันใหม่นั่นเองนะครับผม Sky Drive ตัวนี้ก็บอกเลยว่าสวยแล้วก็เท่มากๆเลยครับผมเป็นสีดำตัดกับแดงเนาะแล้วก็เวลาแบบว่าลงมาจะแบบนอนลงมาแบบนี้เลยนะครับผมนี่แล้วก็เวลาใกล้ถึงนะครับผมจะเป็นการ อยู่กับเจ้าตัวเกล็ดหิมะแบบนี้เลยนั่นเองนะผมจริงๆมันเป็นเกล็ดหิมะนะผมมันไม่ใช่กระจกนะตัวนี้แต่ว่ามันดูเหมือนแบบว่าเป็นกระจกด้วยกึ่งเจ้าตัวกระจกแล้วก็หิมะนั่นเองนะครับผมนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะผมเป็นเกล็ดน้ำแข็งสีดำแดงแบบนี้ Sky Drive นะครับผมนี่เขาจะเขียนแบบว่าเป็น Sky Drive แบบนี้เลยนะผมก็คือลงมาเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมจะเป็นแบบว่าทะลุกระจกไปเรื่อยๆนะครับผมตอนที่อยู่บนเครื่องบินนั่นเองเนาะแล้วเวลาลงมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมนี่แบบนี้เลยเวลากดโดดแล้วนะครับผมแล้วก็พอใกล้จะถึงมันก็พุ่งแบบนี้นะครับผมแล้วก็ถือแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ลงสู่พื้นนั่นเองเนาะ Sky Drive ตัวนี้นะครับผมก็จะมาเป็นตู้ 8T นะครับผมในวันที่ 6 ถึงวันที่ 21 ธันวาคมเลยนั่นเองนะครับผมอย่างที่เราได้รู้กันว่าเจ้าตัว Winterland ก็จะเป็นเดือนหน้านั่นเองเนาะของที่เป็นพวกแถบคาดนะผมของที่มีแถบคาด Winterland แบบนี้นะผมก็คือจะมาในเดือนหน้าทั้งหมดเลยนั่นเองนะผมว่าจะเป็นพวกชุดตำนานนะครับถ้าเปิดตัวถ้ากลุ่มนะครับผมถ้ามีแถบคาดแบบนี้ก็คือมาในเดือนหน้านั่นเองนะครับผมนี่คือเท่มากๆนะผมชอบชุดแปลงร่างมากๆมันแบบมันแปลงได้2ร่างด้วยนะครับผมคือเป็นชุดตำนานชุดแรกที่ไม่รวมนารูโตะนะครับผมที่แบบว่าแปลงได้2ร่างนั่นเองถือว่าคุ้มมากๆเลยตัวนี้นะผมก็น่าจะมาหอคอยนั่นแหละตัวนี้แต่มาช่วงไหนก็ไม่น่าจะไม่กลางเดือนก็ปลายเดือนนะครับผมสำหรับเจ้าตัว ชุดตำนานนะผมน่าจะเป็นช่วงกลางเดือนนะผมคิดว่านะผมแล้วก็เหมือนของพี่เอกก็มีประกาศมาแล้วด้วยนะผมประกาศว่าเร็วๆนี้อีกแล้วนะผมของสำหรับ collab กับพี่เอกเนาะก็น่าจะสักประมาณปลายปีเลยมั้งผมคิดว่าหรือไม่ก็เพราะว่าต้นมกราเนี่ยมันเป็น patch หน้าแล้วนะผมมันเป็น patch ของ Free Fire X มหาเวทผนึกมารแล้วนะผมของพี่เอกก็น่าจะเดือนหน้าเหมือนกันนะผมเดือนธันวาเหมือนกันเนาะคิดว่าอันนี้คิดว่านะผมพูดไปก่อนแล้วกันเนาะนะผมอันนี้ก็เป็น Sky Drive นะผมศิลาอาถรรพ์ที่จะมาในวันที่ 6 ถึงวันที่ 21 นั่นเองนะผมแล้วก็มาเร็วๆมานี้นะครับผมได้มีการประกาศการ nerf ออกมาแล้วนะครับผมสำหรับในวันที่1นะครับผมที่จะมีการอัปเดตเจ้าตัว map หิมะมามีรางเลื่อนมี airboard นะครับผมสเก็ตบอร์ดให้แล้วก็มีเจ้าตัว บอลลูนนะครับผมที่เราดูกันไปในคลิปที่แล้วเลยนะครับผมจะมีเป็นเจ้าตัวเหมือนตัวติดลูกไฟนะครับผมแต่ว่าเป็นติดลูกหิมะแทนนอกจากมี damage พิเศษแล้วก็ยังมีการติด slow ด้วยนะครับผมถ้าเจอก็คือแบบดีมากๆเลยเหมือนโทก้อนติดลูกไฟวินเชสเตอร์ติดลูกไฟอะไรประมาณนี้แต่ว่าเป็นติดลูกหิมะนั่นเองเนาะแล้วก็วินเชสเตอร์นะครับผมจะโดน nerf นะในวันที่1เนาะจะโดน nerf damage ลงนั่นเองนะครับผมโดน nerf damage ลงเนาะตอนนี้ damage มันก็ค่อนข้างที่จะแบบว่า แรงเลยนั่นเองนะครับผมแต่ว่าก็จะโดน nerf แล้วนะครับผมในวันที่1เนาะแล้วก็เจ้าตัว buff นะครับผม buff ที่เป็นหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับผมนี่หุ่นยนต์ตัวนี้ใน 4v4 นะครับผมก็จะ ลดระยะลงนะครับผมจาก 16 เมตร เหลือ 12 เมตร นั่นเองระยะในการชุบเพื่อนนั่นเองประมาณนี้เลยนะครับผมเพราะว่า เดือนหน้าก็ 44 re-rank แล้วนะครับผมใครอยู่ rank อะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับผมแล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมเปิด test นะครับผมเปิด test สาขาลีกนะครับอันนี้คือสาขาลีกเนาะ TH2 คือสาขาลีกนะครับผมก็คือ test 1-1นะครับผมกับคน test ผมแล้วก็ชนะเข้าใน stream ในแอปดำนะครับผมก็มา test กันได้นะครับผมในช่องแอปดำเลยนั่นเองลิงก์ก็อยู่ในคำอธิบายเช่นเดียวกันนะครับผมสำหรับในแอปดำเนาะแล้วใครจะเติมนะครับใครจะเติมรอ Sky Drive ก็เทพฮับเลยนะครับผมลิงก์อยู่ในคำอธิบายกดเข้าไปเติมกันได้นะครับผมหรือว่าใครจะ เติมเป็นเติมไม่เป็นนะครับผมหรือว่าเติมไม่เข้าก็ทักไปที่เพจได้เหมือนเดิมเลยนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็วันนี้นะครับผมคือเมื่อวานเนี่ย มีคนไปถามผมใน stream นะครับผมว่าทำไมเจ้าตัวเนี้ยนะครับผมสีเขียวเนี่ยทำไมผมจัดแล้วมันไม่เข้าคลังผมนะครับมันคือ M1887 ทำไมมันไม่เจอนะครับผมมันคือ M1873 นะครับมันคือเจ้าตัวทรงพกนะครับผมไม่ใช่ควงนั่นเองเนาะนะครับผมก็ดูด้วยนะผมอันนี้เป็น M1873 อย่างที่ผมได้บอกไปเลยนะครับมันไม่ใช่ควงนะครับแล้วก็เป็นลั่น2นะครับลั่น2 reload 1ก็น่าจะได้ใช้แค่ในเจ้าตัว 44 นะครับผมใน rank ใหญ่ก็น่าจะไม่ได้ใช้นะครับผมก็เดี๋ยวเราลองจัดไปก่อนเลยดีกว่าเผื่อโทเค็น100ออกนะครับผมแล้วก็ max 10ผมยังไม่ได้มีไม่มี2 skin ด้วยนะครับผมนะเวลาได้ยินแบบยินดีด้วยทีไรนี่นึกว่าเป็นของรางวัลใหญ่ทุกทีนะฮะมา ยังไม่ออกนะครับผม ขอโทเค็น100หน่อยก็ได้ครับผมโทเค็น100ทีนึงก็สบายใจแล้วครับนอนหลับแล้วมา โอ้โหเกลือนะเนี่ย โอ้โหนี่มัน โอ้โห เกลือน้ำเนี่ยโอ้โหไม่ต้องดีใจแล้วไอ้ยินดีด้วยเนี่ยเอาโทเค็นดีกว่านะฮะ มา โอ้โหไม่ออกเลยว่ะคุณดู ไม่ออกเลยนะผมสำหรับโทเค็น100วันนี้ เกลือมากนะผมโอเคก็จัดภัยแล้วกันนะผมอย่างอื่นก็มีตัวนี้นะผมเข้ามาเมื่อคืนเนาะมีคนบอกว่ามันหล่ออยู่นะไอ้สักตัวนี้นะผมเดี๋ยวเรามาจัดกันเลยอีก100โทเค็นนะผมตู้ใหม่อาจจะดวงดี ตู้ใหม่โทเค็น100ต้องออกโอ้โห เค็มเหมือนเดิมครับเหมือนกันเด้นะผม โอเคนะผมก็ไม่ออกเหมือนเดิมนะโอ้ยังขาดอยู่อีกนะ โอเคครับผมก็ออก22เนาะได้อยู่โอเคครับแลกไปเลยแล้วกันเนาะ โอเคแลกมาแล้วนะครับสักน้องแมวแล้วก็ตัวนี้เหลือก็แลกไปเลยแล้วกันนะครับผมเจ้าตัวแบนเนอร์เนาะอย่างอื่นก็น่าจะ ไม่มีอะไรแล้วเพราะว่าผมก็จัดไปหมดแล้วแล้วก็วันที่30เนาะใครที่มีโทเค็นดิจิมอนเหลือนะครับผมก็ ไปแลกเป็นโทเค็นกลางได้เลยนะครับผมแลกได้ทั้งโทเค็นเหลืองแล้วก็โทเค็นไม้แขวนผ้านะครับผมไม้แขวนเสื้อนั่นแหละนะครับผมแลกได้เหมือนกันนะผมวันนี้ก็มาประมาณนี้แหละมาอัปเดตให้เจ้าสกายไดรฟ์ให้ดูนะครับผมแล้วก็มาบอกว่าเดี๋ยววินเชสเตอร์เนี่ยวันที่1มันจะโดน nerf แล้วนั่นเองนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะผมใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วไว้เจอคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายรูม
Darkness fades this lonely place. I can't wait to see your face. This thought of love is keeping me awake, keeping me awake, is keeping me awake. Darkness fades. I wanna see your face.